สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับเพจกล้องวงจรปิดและสารราคาถูกนะครับ ก็จะออกมาติดตั้งนะครับเซต Online ให้กับลูกค้าที่อยู่บ้านกุดจอกใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็พอดีเราไม่รู้จักทางเข้านะครับ ก็ทางลูกค้านะครับ ก็ออกมารับที่ปากทางนะครับ ตอนนี้ก็จะไปที่บ้านสวนของลูกค้านะครับ นี่คือบ้านของลูกค้านะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียว อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้ว สวัสดีครับ ติดบังไดแน่เหรอครับ
กินมาพี่กับกับอยู่นี่ อยู่อยู่นี่
อ่าฮะโอ้ฝนตกอีก
อยู่หน้าบ้านแล้วช่องออกมามันบ่หรือไหน
ครับผมอันนี้มันหมุนได้ครับไม่มีปัญหาเขาสามารถเขาสามารถปรับในมือถือเขาได้
บ่
อันนี้นะครับก็คือหน้างานที่เราจะออกมาติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็ อ่าพอดีทางคุณพ่อนะครับ ก็ยังไม่รู้จุดแต่ว่า อ่าพี่ที่เขาให้ผมมาติดเขาบอกจุดแล้วนะครับ แต่ว่าก็อยากจะทำให้ความแน่ใจนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรามาดูหน้างานแล้วเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ อ่ะโอเคครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวหน้าบ้านนะครับที่ผมได้พาทุกท่านมาดูตั้งแต่ที่แรกนะครับก็คือตอนที่เรายังไม่ได้ทำการเดินท่อนะครับนี่ครับก็คือตัวนี้เป็นกล้องตัวหน้าบ้านนะครับตัวหน้าบ้านก็จะส่องหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เดินท่อมานี่นะครับเดินท่อมาตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหักโค้งงอตรงนี้นะครับโดยใช้ท่อย่นนะครับ แล้วก็ไปนี่นะครับแล้วลงมานะครับ นี่ลงมาตรงนี้นะครับ ลงมาตรงนี้ แล้วก็มาเชื่อมปลั๊กเข้าตรงนี้นะครับตรงนี้เราอาจจะตัดท่อนะครับยาวเกินไปแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ ใช้งานได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ปูนนะครับปูนโป๊ะนะครับอุดร่องไม่ให้มีอะไรเข้าไปนะครับก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วค่อยเช็ดออกนะ ต่อมานะครับมาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าหน้าครัวนะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินท่อมาเหมือนเดิมครับเดินท่อมานะครับลงมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ลงมาหาตรงปลั๊กของหน้าห้องครัวนี้นะครับ ส่วนในตัวของตัวปล่อยสัญญาณเราเตอร์นะครับเราก็จะ เอาไว้ข้างผนังบ้านแบบนี้นะครับแล้วก็ เดินสายลงมาหาปลั๊กนี้นะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับปลั๊กลูกค้าอยู่ข้างล่างนะครับเราต้อง เอาลงมาข้างล่างนะครับแต่ถ้าจะเอาเราเตอร์ลงมาอยู่ไว้ข้างล่างมันก็จะปล่อยกระแสสัญญาณไม่ครอบคลุมนะครับก็เลยต้องทำแบบนี้ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าจะทำเป็น หิ้งวางนะครับมันก็เสี่ยงต่อการตกนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นร่องลมนะครับลงเข้าตรงนี้นะครับผัดมาตรงนี้นะครับอาจจะตกได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกัน อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศในเรื่องของฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนก็จะตกนะครับก็ สำหรับในเรื่องของ อ่าตัวที่สามนะครับตัวที่สามจะอยู่อ่าตรงข้างบ่อปลา นะครับข้างบ่อปลาเนี่ยนะครับก็เราก็จะมีท่อนะครับมานี่นะครับ มาตามผนังบ้านอ้อมมานี่ นะครับแล้วก็มาโค้งลงตรงนี้ นะครับแล้วก็มาที่ปลั๊กตรงนี้นะครับซึ่งปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กสามารถเปิดปิดได้นะครับ ครับส่วนตัวที่สามนะครับ เราก็จะเอาไว้ส่องนะครับบ่อปลาประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ นี่โอ้โหบรรยากาศมืดฟ้ามัวดินมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ลมโอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กัน ตัวที่สี่เนี่ยจะเป็นตัวที่ ออกจากตัว บ้านนะครับ ไป อีกฝั่งหนึ่งของบ้านสวนนะครับ ก็จะห่างจากตัวบ้านเนี่ยประมาณแปดสิบเมตรนะครับ อ่า ประมาณ ห้าถึงแปดสิบ เมตรได้นะครับ โดยตัวนี้เราจะใช้ตัว repeater ในการปล่อยสัญญาณให้กับจุดนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ เอาไว้ หมุนไปหา ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางลูกค้าจะบังคับให้ไปอยู่ที่ทางไหนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่สี่นะครับ ซึ่งตัวที่สี่เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกได้บอกไปนะครับว่าสายไฟนะครับที่เชื่อมโยงมาตั้งแต่ตัวบ้านมาหาตรงนี้นะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรเนี่ยนะครับไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีตัว เซตกล้องนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเอาไว้ส่องมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว repeater กัน นะครับ ซึ่งตรงนั้นมันมันไม่สามารถที่จะรับสัญญาณได้นะครับ ผมก็เลยเอามาไว้ที่ตรงนี้นะครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกไม่สวยงามนะครับ เพราะว่าทางลูกค้าเขาสะดวกให้ทำแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะใส่กล่องให้เขาก็บอกว่าไม่ต้องใส่นะครับ ก็ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันว่า หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณภาพในหน้าจอนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับว่า กล้องที่เราติดตั้งไปทั้งสี่ตัวนั้นเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์ของลูกค้านะครับ นี่ครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวโรงรถที่อยู่ไกลจากตัวบ้านประมาณแปดสิบเมตร นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อปลาที่อยู่หลังบ้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หน้าครัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกัน ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือ ถ้าถ้าดูแบบนี้คือแสงมันจะสะท้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็พูดถึงถ้าดูในหน้าจอโทรศัพท์ก็ครับ ก็ชัดเจนอยู่ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนจากความละเอียดจาก เอส ดี เป็น เอช ดี ได้นะครับ ก็กดตรงนี้ นี่ครับ ความละเอียดของหน้าจอนะครับ ก็จะชัดมากขึ้นนะครับ หมุนซ้ายนะครับ เนี่ย หมุนขวา นี่ครับ แล้วเราแล้วแต่ว่าลูกค้าจะปรับไปทางไหนนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูสี่จอนะครับปึ๊บ อ่า อ่าเรียบร้อยนะครับ นี่คือความเร็วของเซต Online นะครับ ที่ทางลูกค้าได้เอามาติดวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าโซนโซนบ้านกุดจอกใหญ่นะครับอ่าตำบลวาใหญ่นะครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะติดตั้งเซต Online แบบนี้นะครับ ก็สามารถทัก inbox เข้าเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่าอยากจะได้กล้องกี่ตัวนะครับ ต้องการอะไรยังไงแบบไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ นี่คือกล้องทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ อ่าส่วนในเรื่องของราคานะครับ ก็อยู่ที่ว่าทุกท่านจะ ต้องการกล้องกี่ตัวนะครับ